ไม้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 
เอาไหมเอาไหม ให้พี่โกยก
ไม้ไม้ไม้ ไม้ไม้
ครับประชุมอย่างเดียว พอดีผมมีเรื่องพรบการศึกษา ครับวันนี้พอดีมีเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของพรบการศึกษานะครับซึ่ง หลังจาก คณะรัฐมนตรีแล้วก็จะนำส่งเข้าที่กฤษฎีกานะครับเพื่อพิจารณาร่วมกับร่างที่เสนอโดยประชาชนนะครับรวมถึง รวบรวมข้อคิดเห็นอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะครับหวังว่าจะนำเรื่องพรบการศึกษาเนี่ยเข้าสภาได้ตอนช่วงเปิดสมัยประชุม ครั้งต่อไปนะครับประมาณเดือนพฤษภานะครับแต่ในขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องรวบรวมข้อมูลเพื่อหาความเหมาะสมสำหรับการปฏิรูปการศึกษาครับนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของอาหารกลางวันนะครับซึ่ง จากการพิจารณาถึงความเหมาะสมแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็มีการขยับ ค่าอาหารกลางวันนะครับสำหรับปีหกห้า นะครับซึ่งทาง หน่วยงานก็จะไป จัดเตรียมงบประมาณ ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยขยับขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก อัตราเดิมที่ ยี่สิบ บาท อันนี้ก็ครอบคลุมทั่วทั้งทั่วทั้งประเทศครับนั่นก็เป็นสองเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของโรงเรียนสายปัญญาได้มีการรายงานไหมที่ที่ไม่มีนักเรียนติดโควิด
ครับก็ในเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษาในช่วงโควิดนะครับได้มี แนวทางที่ให้โรงเรียนมีอิสระในการตัดสินใจนะครับจาก ปัญหาที่เกิดขึ้นในบริเวณโรงเรียนหรือว่าบริเวณชุมชน ซึ่ง ที่ผ่านมาก็สามารถบริหารจัดการได้มีความเหมาะสมนะครับโรงเรียนที่อยู่ใกล้การแพร่ระบาดในส่วนของชุมชนต่างๆเนี่ยก็สามารถ ปิด โรงเรียนได้ตามความเหมาะสมในระยะเวลาที่เหมาะสมครับ
ค่ะแรงกระเพื่อมภายในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้เองมีผลอะไรถึงขั้นจะเรียกร้องให้มีการปรับครมหรือว่า จะขยับเก้าอี้โหวตด้วย
คงต้องดูในเรื่องของการอภิปรายนะครับเพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นเรื่อง ตอบ คำถามในสภานะครับ
มีอะไรจะคุยกับหัวหน้าพรรค
ไม่มีครับ
ไม่กำลังกำลังถามว่าว่าในพรรค พลังประชารัฐอะไรเงี้ย ที่เขาที่เขาจะแบบที่จะไม่โหวตที่จะไม่โหวตให้บางคนอะไรประมาณเนี้ยหวั่นไหวไหมคะ หวั่นไหวไหม
ไม่ครับเพราะว่าในระบบของรัฐสภาเนี่ยเป็นกระบวนการตรวจสอบผ่านกระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ วันนี้ยังไม่ได้อภิปรายเลยครับยังไม่ได้มีการแจ้งในสภาเลยว่า ข้อกล่าวหาคือเรื่องอะไรนะครับฉะนั้นต้องรอให้มีการตอบในสภาก่อนนะครับ
มีข่าวว่า ในพรรคพลังประชารัฐอาจจะไม่โห ให้ครบทุกคนตัวท่านด้วย
ครับเท่าที่ทราบในพรรคก็มีความเป็นเอกภาพครับไม่ได้มีข้อกังวลอะไร
ท่านค่ะแต่ว่าข่าวแบบนี้มันเกิดจากแรงขย่มอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอะไรเป็นแรงขย่มภายในพรรคเป็นศึกสามก๊กภายในพรรคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ครับใน เรื่องต่างๆความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็มีอยู่แล้วในทุกพรรคการเมือง ฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องน่ากังวลก็ทำหน้าที่ตอบในสภาครับ
น้อยใจไหมคะท่าน
ไม่ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
มีอะไรอยากจะสื่อสาร
มีหัวหน้า
ขอบพระคุณ